เดี๋ยวเราไปดูแนวโน้มแล้วก็ปัจจัยที่เราต้องติดตามกันกับคุณพวรรณ์ นววัฒนทรัพย์ ประธานกรรมการบริษัท YLG Bullion International กันนะคะ อยู่ในสายแล้ว สวัสดีค่ะคุณพวรรณคะ
สวัสดีครับคุณพวันครับ
สวัสดีค่ะคุณนงวดีและคุณพิศพงศ์ค่ะ
ค่ะ
ครับ
ทองรู้สึกว่าจะกลับมาได้สัก 2-3 วันอันนี้นี่ดูแล้วมีแนวโน้มต่อไปจะเป็นอย่างไรบ้างคะคุณพวรรณคะ
ก็อย่างที่ดิฉันบอกในข้างต้นนั้นเมื่อก็หลายสัปดาห์ก่อนก็คือว่าดิฉันเชื่อว่า
ค่ะ
1,241 42 ช่วงนัดแถวนั้นเนี่ยน่าจะเป็นจุดที่เป็นแนวรับที่ค่อนข้างแข็งแรงก็เป็นไปได้ก็เป็นไปตามคาดเพราะว่าที่ 1,242 เนี่ยไปเทส2ครั้งแล้วก็ไม่ผ่านแล้วก็ค่อยๆมีแรงซื้อทยอยกลับเข้ามาก็หลักๆก็น่าจะมาจาก
ค่ะ
สินทรัพย์อื่นๆมีความน่าสนใจน้อยลงแล้วก็ทองคำเนี่ยเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยในระยะสั้นไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องภูมิรัฐศาสตร์ของทางเกาหลีเหนือที่แรกๆเมื่อต้นๆเมื่ออาทิตย์นี้ที่บอกว่าจะมีการทดสอบแล้วก็ทำให้นักลงทุนเนี่ยก็หันมาหาสินทรัพย์ปลอดภัยอย่างตัวนี้หรือแม้กระทั่ง หลังจากการที่ทองคำดีดกลับขึ้นมาแล้วเนี่ยก็ มีการแถลงของประธานเฟด สาขานิวยอร์กออกมาแถลงว่า เชื่อว่าถ้าการเงิน อัตราเงินเฟ้อของอเมริกาจะแข็งเชื่อว่าปีนี้น่าจะค่อยๆถึงจะไม่แข็งแกร่งมากแต่ก็คงจะค่อยๆแข็งแกร่งมากขึ้นไปเรื่อยๆอันนี้ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งซึ่งทำให้นักลงทุนเนี่ย เริ่มเข้ามาทยอยซื้อ ทองคำและทำให้ทองคำเนี่ยสามารถดีดขึ้นมายืนอยู่เหนือระดับ 1,250 US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ต้องดูค่ะอย่างที่ดิฉันบอกคือพันณแนวต้านที่
ค่ะ
1,252 ถึง 54 ถ้าสามารถยืนอยู่เหนือระดับนี้ได้ก็น่าจะเริ่มกลับมาเป็น sideway up อีกครั้งหนึ่งส่วนสัปดาห์นี้เนี่ย หลักๆวันศุกร์เนี้ยถ้าตัวเลข ไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจเท่าไหร่ไม่ค่อยมีตัวไหนที่เป็นตัวปัจจัยหลักมีอันเดียวก็คือตัวเลขยอดขายบ้านมือใหม่ซึ่ง
ค่ะ
ครั้งที่แล้วเนี่ยอยู่ที่ 569,000 แล้วก็ครั้งนี้เนี่ยคาดการอยู่ที่ 599,000 ซึ่งถ้าเป็นไปตามคาดจริงๆอาจจะทำให้ทองคำถูกกดดันลงมาบ้างแต่ดิฉันก็เชื่อว่าที่แนวรับ 1,248 เมื่อวานเป็นโลเนี่ยน่าจะเป็นตัวหนึ่งซึ่งสามารถรับทองคำอยู่แล้วก็น่าจะเป็น sideway up ส่วนสัปดาห์หน้าเนี่ยจะมีไฮไลท์หลักอยู่หลายตัวไม่ว่าจะเป็น
ครับ
ตัวเลข GDP ไตรมาสFinal GDP ไตรมาส 2ของอเมริกานะคะ
ครับ
ในวันพฤหัสบดีแล้วก็ตัวเลขผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานก็2ตัวนี้เป็นตัวเลขหลักมีนักวิเคราะห์ออกมาประเมินว่าทองคำเนี่ย ก่อนหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยไตรมาสสุดท้ายน่าจะเป็นไตรมาสที่ทองคำต่ำที่สุดแต่ก็เชื่อว่าหลังจากที่นโยบายของ เฟดออกมาเนี่ยเชื่อว่าน่าจะมีการขยับการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยไกลขึ้นเพราะฉะนั้นเขาเชื่อว่าปลายปีปีนี้เนี่ยน่าจะมีโอกาสได้เห็น 1,300 US ดอลลาร์อีกครั้ง
อื
อืมครับอืม
มค่ะ
ระยะยาวไปหน่อยหนึ่ง
ค่ะเอาละค่ะวันนี้ขอบคุณมากนะคะคุณพวรรณ์ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ